สวัสดีครับพบกับช่องอุ๊บวิริยะ
สวัสดีครับ
Channel นะครับ
ครับ
ช่องอะไรอ่ะ
เอา
เรื่องช่องละ
ก็ช่องพี่ยังไงโอวิยาชาแนล
เรื่องวิชา ครับวันนี้ก็มารายการย้อนรอย
โอเคครับ คนเป็นข่าว
วันนี้สามเทปเบาๆนะครับพรุ่งนี้จะต้องบินไปไหน
ครับ บินไปกลับบ้านครับที่อุบลนะครับ
ไปทำอะไรบ้างครับ
ก็ไปเยี่ยมพ่อครับพ่อไม่สบายครับ
ครับ
แล้วก็ไปไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับบรรพบุรุษที่บ้านครับ
เห็นบอกจะไปถ่ายคลิปอะไรบ้างมีอะไรบ้างเห็นบอก
ครับ อ๋อ ก็เหมือนแบบไปถ่ายชีวิตชาวบ้านนะครับ
อืม
ในทุ่งไร่ทุ่งนาครับว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
เออ
เป็นอยู่ยังไงครับ
ดีครับ
ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
วิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะบ้านทุ่ง
ใช่ครับหากบหาเขียดนะครับ กินงูเหลือม
เออ
กินงูสิงฮะ
จะบ้างูอุ้ยงูสิงกินไม่ได้ครับอนุรักษ์นะจับโดนจับนะก็ต้องระวังด้วยนะตรงนี้แล้วก็
งู อนุรักษ์เลยเหรอครับงูสิง
งูสิงเขาเป็นเป็นเป็นงูอนุรักษ์นะกินไม่ได้
อยู่บ้านผมเขา ไอ้นี่ สงสัยน่าจะสูญพันธุ์นะเพราะว่าเป็นงูที่ไม่มีพิษนั่นเองครับ
ไม่เอาไม่กินงูเงี้ยวเขี้ยวขอไม่เอานะฮะ
ครับ แล้วผมโกหกพี่ให้ผมต้มบอกว่าต้มปลาให้พี่กินเนี่ย เอาเอาเนื้องูมาให้กิน
ที่ไหน
ที่บ้านครับ
วันไหนพี่ไม่ได้กิน
อ้าวผมโกหกว่าเป็นปลาแม่น้ำโขงอะไรแบบนี้เพราะว่าเนื้องูมันเหมือนปลามากพี่
เหรอ ไม่แต่ไม่ได้กินโชคดีก็ไม่ได้กินวันนั้นซดน้ำหน่อยแต่ไม่ได้กินเนื้อเพราะว่าส่วนมากจะอะไรแปลกๆปลอมๆก็จะไม่กิน
สดน้ำไอ้อะไรนะเหมือนเหมือนไปไอจังหวัดอะไรนะที่ไปวิ่งกับพี่ก้องมาเลยอะที่อะไรนะ
อ๋อที่สกลนคร
ที่ขึ้นชื่อว่าหมา
เอออ๋ออ๋อนั่นก็ลำบากแต่แต่เขาก็ไม่ได้กินกันนะเพราะว่าบางที
เออ ไม่ไม่กินเขาเขาบอกว่าเฉพาะหมู่บ้านนะพี่อุ๊บแต่ว่ามันแบบเหมือนเขาพูดต่อๆกัน
อ่าเป็นเป็นเพราะเรา เราไปเหมาหมดไม่ได้นะตรงนี้
แต่ว่าเวียดนามอ่ะจริงพี่อุ๊บ
อืมอืมก็ไม่อยากไปประเทศนี้
ข้างถนนในก๋วยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมา
อืมไม่เอาไม่เอาไม่กินเอาเรากินที่
ครับ
นี่นี่พยายามเลี่ยงอยู่แล้วอ่ะเราไม่อ่ะเรา
ครับวันวันนี้เราเราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างครับสามเรื่องเลยพี่อุ๊บ
ก็เรื่องประเด็นแม่น้องน้อยอุไรพรเรื่องดาราศัลยกรรมและเรื่อง
ครับ ครับ
ดาราอ่าเกย์ทอมดี้ชะนีผู้ชงผู้ชายเป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะครับเป็น
ครับ
ก็ติดตามชมได้นะย้อนรอยเป็นข่าวคนเป็นข่าวตอนนี้อาทิตย์ไหนติดตามได้ที่ไหน
ครับ ติดตามได้ที่เพจทีวีพูนะครับ
ครับครับตอนนี้
แล้วก็ไปกดไลค์กดติดตามได้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กดติดตามมันก็จะไม่ขึ้นมาครับ
ครับตอนนี้กระแสก็กำลังดีเลยเรตติ้งเป็นไงครับคนตัดต่อเก่งมากชื่ออะไรชื่ออะไรฮะแนะนำคนคนตัดต่อเก่งมากเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลสิ้นปีผู้ตัดต่อยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยจะมอบผู้หญิงสวยๆแถวไหนให้ดีนะอันนี้ใส่เสื้อเปรี้ยวมาด้วย
ครับ จะเอาเอาเกิร์ลกรุ๊ปไหม
พอแล้วพอแล้ว
ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวอ่าที่หน้าครูชาไทยมาเดี๋ยวเข้ามาอีกแล้วก็จะพบตอนนี้
ครับ เอา อ่า เอาข้าวหน่อยอ่าอาทิตย์หน้าเรื่องเรื่องอะไรครับ
อาทิตย์หน้าผมยังคิดไม่ออกเดี๋ยวก่อนมีอะไรก็เสนอพี่มามั่งเธอฉันก็ตันไปหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวที่หน้าก็เตรียมมาถ่าย music ค่ะแล้วก็งาน Top Model Thailand การประกวดอ่า Summer Kids
ครับ
Summer Kids ที่
ที่พัทยา
พัทยาวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ถ่าย music เพลงอะไรนะหลังยาวใช่ไหมวันที่ สิบหกมีนาคมแล้วก็
ครับ
ยี่สิบแปด บินไปอ่าสุราษฎร์ธานี
ครับ
สิบแปดสิบเก้า
ครับ
ยี่สิบ อยู่ที่อุดรธานีคิวงานรัวๆๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์สับตะไคร้กระดิ่งกับช่องอุ๊บยะ
ครับ
Channel เอาฝากด้วย
ครับ ฝากช่องชาไทยด้วยนะครับ ก็จะทยอยไอ้ทยอยลงเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวเดินก่อนเพิ่งปิดเดินแบบก่อนเดินก่อนโพสก่อนอ่ะอ่ะรีเสิร์ช
ครับ อ่าป่ะเชิญเลย
อ่า เจ๊บ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ